เป้าหมายที่ สิบเจ็ด ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เสริมสร้างความแข็งแกร่งของการระดมทรัพยากรภายในประเทศ ผ่านการสนับสนุนระหว่างประเทศไปยังประเทศกำลังพัฒนา เพิ่มความร่วมมือระหว่างประเทศและในภูมิภาค และการเข้าถึงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม รวมทั้งยกระดับการแบ่งปันความรู้ ส่งเสริมการเสริมสร้างขีดความสามารถ เพื่อสนับสนุนแผนระดับชาติที่จะดำเนินงานในทุกเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งเติมเต็มหุ้นส่วนความร่วมมือจากภาคส่วนที่หลากหลายในการแบ่งปันความรู้ ความเชี่ยวชาญ เทคโนโลยี และงบประมาณ ที่นำไปสู่การยกระดับหุ้นส่วนความร่วมมือระดับโลกเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ในโลกยุคปัจจุบันที่มีการเชื่อมต่อกันมากขึ้น การส่งเสริมให้มีการเข้าถึงเทคโนโลยีและความรู้ เป็นสิ่งสำคัญในการแลกเปลี่ยนความคิด และเอื้อให้เกิดการสร้างนวัตกรรม นอกจากนี้ การประสานงานด้านนโยบาย เพื่อช่วยให้ประเทศกำลังพัฒนา มีความสามารถในการบริหารจัดการหนี้ รวมทั้งการส่งเสริมการลงทุนในประเทศพัฒนาน้อยที่สุด มีความสำคัญต่อการพัฒนาและการเติบโตอย่างยั่งยืน เป้าหมายที่ สิบเจ็ด มุ่งมั่นที่จะเพิ่มพูนความร่วมมือระหว่างประเทศพัฒนาแล้วกับประเทศกำลังพัฒนา และความร่วมมือระหว่างประเทศกำลังพัฒนา โดยการสนับสนุนแผนระดับชาติเพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนา เพิ่มอัตราการส่งออก ล้วนเป็นองค์ประกอบของการมีระบบการค้า ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของกฎเกณฑ์สากล มีความเสมอภาค ยุติธรรม เปิดกว้าง และเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย และความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เกี่ยวข้องกับเคมีอย่างไร เราจะขอยกตัวอย่างสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกของเรา
สถานการณ์ปัจจุบันเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่มาจากประเทศจีน ไวรัสชนิดนี้ถูกเรียกว่าไวรัสโคโรนา ต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นโควิด สิบเก้า ไวรัสชนิดนี้สามารถแพร่จากคนสู่คนผ่านทางละอองน้ำมูกน้ำลายจากจมูกหรือปาก ตอนนี้เกิดการแพร่ระบาดไปทั่วโลก ทำให้มีคนติดเชื้อและตายเป็นจำนวนมาก มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันจนไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ ซึ่งแต่ละประเทศเกิดปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมโรคนี้ แต่ละประเทศจึงต้องมีการคิดค้นยาที่จะป้องกันโรคนี้ และได้มีการคิดทำวัคซีนเพื่อจะหยุดการติดเชื้อ ดังนั้นวัคซีนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกประเทศทั่วโลก และมีความเกี่ยวข้องกับความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ขณะที่วัคซีนอาจเป็นความหวังเดียวที่จะหยุดยั้งโควิด สิบเก้า ได้ ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกได้ชี้สถานการณ์ของวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ว่าปัญหาที่ชัดเจนประการหนึ่งคือการที่ประเทศที่ร่ำรวย ประเทศที่มีรายได้ปานกลาง ประเทศที่ยากจน หรือประเทศชายขอบเข้าถึงวัคซีนได้ไม่เท่าเทียมกัน
โดยการที่ประเทศร่ำรวยสั่งซื้อวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ล่วงหน้าไปแล้วจำนวนหลายพันล้านโดส มากพอที่จะใช้ปกป้องประชากรของตนจากไวรัสได้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง วัคซีนที่มีจำกัดอยู่แล้วจึงมีไม่เพียงพอแจกจ่ายให้กับประเทศอื่นๆ และอาจจะยิ่งทำให้ราคาวัคซีนสูงขึ้น ด้วยการนึกถึงความปลอดภัยของประชาชนและความต้องการของประเทศตนก่อนประเทศอื่น เป็นที่มาของการเรียกว่า Vaccine Nationalism ที่ต้องถามว่าเราจะให้ความสำคัญกับอะไรเป็นอันดับแรก ระหว่างประเทศกับโลก ในขณะที่ประเทศร่ำรวยปลอดภัยจากไวรัส โดยที่ยังมีประเทศอื่นๆ ซึ่งไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้อย่างเท่าเทียมกัน ประเทศที่ยากจนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่สามารถได้รับภูมิคุ้มกันจากวัคซีนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ในทางหนึ่งอาจส่งผลให้สภาพเศรษฐกิจโลกย่ำแย่ ฟื้นตัวได้ยากและช้าขึ้น หากเราคำนึงว่าทุกคนอยู่ในเศรษฐกิจเดียวกัน
สมาพันธ์วัคซีนระหว่างประเทศกล่าวว่า การยึดมั่นในโคแว็กซ์ซึ่งเป็นการริเริ่มในระดับโลกที่พยายามจะช่วยจัดหาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยให้ทุกคนทุกประเทศสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะมีกำลังจ่ายหรือไม่ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะแก้ไขปัญหานี้ โดยที่มีเป้าหมายจะแจกจ่ายวัคซีนอย่างน้อย หนึ่งจุดสาม พันล้านโดสไปให้ประเทศที่มีรายได้ปานกลางและประเทศที่ยากจน ซึ่งมีคุณสมบัติตรงตามนโยบายของโคแว็กซ์ หรือประมาณร้อยละยี่สิบของประชากรโลกภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีความร่วมมือกันระหว่างประเทศต่างๆทั่วโลก หากโคแว็กซ์ทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้จริง ก็ยังไม่ถึงจำนวนประชากรที่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าจะทำให้เกิดระดับภูมิคุ้มกันที่ช่วยให้การระบาดใหญ่สิ้นสุดลงได้ องค์การอนามัยโลกกล่าวว่าประชากรโลกอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีภูมิคุ้มกันกว่าที่โควิด สิบเก้า จะหยุดระบาด หากมีวัคซีนปีละ สองพัน ล้านโดส ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะให้วัคซีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกที่มีอยู่ทั้งหมดราว เจ็ดจุดแปด พันล้านคน อย่างไรก็ดี สองพัน ล้านโดสก็เพียงพอที่จะให้สำหรับคนที่ต้องทำงานอยู่แถวหน้า เช่น หมอ พยาบาล รวมไปถึงกลุ่มคนเปราะบางอย่างผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว โครงการโคแว็กซ์แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือกันระหว่างประเทศทั่วโลกที่ช่วยเหลือกันแก้ไขสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งตรงตามเป้าหมายความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน